บ โอเค อร่อยไหม กินแคบหมูกับน้องเฮนรี่ครับ <laughs> ใช่ไหม ทำยังไงสวัสดีอะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวยๆ ลืมยัง อู้ เหรอเห็นตัวเองเหรอ โอ้กรอบดีจังเนาะเฮนรี่เนาะแคบหมูอะ อร่อยใช่ไหม พูดด้วยสิลูก พูดสวัสดีครับ เออ พูดสวัสดีครับ ทำไมไม่พูดเลยอะ บ๊ายบายแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ นะ เดี๋ยวมาม่าปิดให้ครับ น้องนี่ต้องสวัสดีก่อน อร่อยไหม แคบหมูอร่อยไหมครับ พอแล้วเหรอ สวัสดีครับก่อน สวัสดีสวยๆค่ะสวัสดี อ้าวพูดอะไรอ่ะ ยายจ๋าก่อน ยายจ๋า ยายจ๋าดูน้องรีกินแคบหมู โอ้โห อร่อยจังเลยบอกสิลูก โอเค บ๊ายบาย